คือผู้ที่ ได้ยินได้ฟังในทางบ้าน ก็ พิเคราะห์พินิจกำหนด ทรง รู้เอาเองว่า ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่ตรงไหน มันไม่ได้อยู่ที่ปราสาทราชวัง มันไม่ได้อยู่ที่คำว่า เศรษฐีมหาเศรษฐี มันไม่ใช่ว่าอยู่ที่ การทำบุญทำกุศล เสมอไปนะ บางทีทำบุญทำกุศลก็ บางทีก็ ดีบางทีก็ไม่ดี เพราะเป็นเหตุเพราะทำทั้งนั้นวงเกิดจากเหตุถ้าได้สิ่ง ที่ได้รับสิ่งที่ไม่ดีมันมันก็ไม่ดี ถ้าได้ได้รับสิ่งที่ดีมันก็ดี เพราะมัน อยู่กับ อยู่กับอะไรอยู่กับโลก พวกเธอรู้ไหมว่า โรคคืออะไร โรคคือหยัง โรคคืออะไร โรคก็คือ อุปาทาน อุปทานคืออะไร อุปทานก็คืออุปทานหยาบก็คือ ความทุกข์ เขาเรียกว่าอุปทานหยาบอุปทานมืด อุปทานหลง อุปทานอวิชชา ที่หนัก เขาเรียกว่าความทุกข์ ความทุกข์ ก็เรียกเขาเรียกว่า ทุกข์นั่นแหละ อุปทานอย่างที่สองก็คือ อุปทานดีฝ่ายดี ฝ่ายดีจะจะจะเรียกว่าอะไรดีล่ะถ้าไม่ถ้าถ้าไม่เรียกว่าบุญ ถ้าไม่เรียกว่าความสุขจะเรียกว่าอะไรดี เพราะฉะนั้นความสุขเนี่ย ความดีเนี่ยก็เป็นอุปทาน เพราะเป็นสังขารเพราะเป็นอุปทานของจิต ที่ ทำความเห็นว่าสิ่งนี้ประเสริฐสิ่งนี้ดี ก็ไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตนอันนี้ครับว่าโรคดี โรคไปเกิดที่ดี โรคความสุข โรคความสุข ไม่เหมือนโรค เห็นโรคหาโรคสิบแปดสิบเก้าเนี่ยมันก็มันคนละโรค ไม่ใช่โรคตับโรคไต มันคนละโรคกัน ให้เราเข้าใจว่าคำว่าโรคนั้นนะเขาเรียกว่าอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ โลกที่มองไม่เห็นชัดก็คือ การเกิด ก็เป็นโลกการแก่ก็เป็นโลกการเจ็บก็โลกการ จาก โลกนี้ไปก็คือความตายก็คือเป็นโลก โลกที่สิ่งที่ไม่รู้การเกิดแก่ตายก็คือความหลง ความหลง หลงรู้หลงเห็นหลงเป็นหลงไปหลงสุขหลงทุกข์นี่แหละ อันนี้แหละคือโลก แม้ว่าท่านจะมีปราสาทราชวังแม้ว่าท่านจะเป็นกษัตริย์ หรืออะไรก็ตาม ถ้าท่านยังมียังมีโลกสิ่งนั้นเหล่านี้อยู่ภายในใจอยู่ท่านก็ยังทุกข์ ทุกข์เรื่อยไปเพราะ มีสังขาร แห่งโลก ติดพันพัวพัน มีความเห็นมีความรู้ที่ติดด้วยเจตนาของโลกอยู่เรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป หาที่ว่างหาที่ว่างไม่ได้ เพราะไม่ว่างจากโลก ดีก็เป็นโลกดีก็ไปเกิดดีก็เป็นตายเพราะดีก็เป็นเกิดเพราะดี ก็เป็นสุขเป็นสุขเป็นทุกข์ดีเรื่อยไปนั่นแหละ มันไม่มีที่สุดมันมันมันไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นโลกนี้เนี่ย จะ เป็นโลกที่ เป็นโลกที่สงบสงบจากโลกเป็นที่ระงับจากโลก เป็นผู้พี่ที่เป็นพระเจ้าว่า ถ้าพระบรมศาสดาเขาว่า มีหมอที่ดีประจำตัวเอง มีหมอแล้วดูแลโลกตัวเอง หมอนั้นก็คือสติ สติในรักษาโรคได้ทุกโรคก็ว่าได้ โรคเจ็บโรคอะไรอะไรก็ว่าได้ จะพบใดพบหนึ่งจะพบกับการเกิดแก่เจ็บตายที่ไหนก็ได้ หมอคนนี้ ถ้ามีสติตั้งมั่นหมอคนนี้หมอคนนี้ถ้ามีแก่กล้าถ้ามีวิชาเข้าแล้วเนี่ย มีสมาธิเข้าไปสู่ความเห็นของหมอนี่หมอจะมีพลังมาก หมอจะรักษาโรคหมอจะดูแลโรคให้แก่ อืมให้ให้แก่ผู้หลงโลก ไม่ให้ผู้หลงโลกนั้นติดโลกอีกต่อไป อันนี้เป็นสิ่งที่ สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ยังไม่เข้าใจคำว่าโลก เพราะฉะนั้นน่ะ ท่านอยู่บ้านท่านก็จะอยากจะเรียกว่าไอ้โลกนี้มันมันเป็นโลก นั้นโลกติดโลกมันติดอยู่แล้ว โดยเฉพาะการเกิดจากเจ็บตายมันติดอยู่แล้วมันเป็นของไม่เที่ยง แล้วมันมันเป็นของไม่เที่ยงแต่มันเป็นของเที่ยง ของเที่ยงเพราะอะไรไม่อนิจจังทุกขังตามันมันเที่ยงของมันว่ามันเกิดจากเจ็บตายมันเป็นของมัน มันตั้งอยู่ไม่ได้อันนี้คือความเที่ยงของมัน อืม ผู้ไม่ติดโลกต่างหากอืม ผู้ไม่ติดโลกต่างหาก ที่เป็นของเที่ยง ของเที่ยงที่ปราศจาก ความเห็น ความเห็นโลก และละโลกได้ ความเห็นสุขเห็นทุกข์ของโลกและละละโลกได้นั่นคือความเที่ยงของความผู้ไม่มีโลกผู้ไม่ติดโลกก็คือความเที่ยงความเที่ยงก็คือความไม่มี ความไม่ยึดมั่นถือมั่น ความเห็น ความเข้าใจ ในโลกสุขโลกทุกข์โลกเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนี่แหละคือคือผู้เข้าใจ ผู้เข้าใจที่เหนือความเข้าใจของโลก ผู้รู้โลกนั้นน่ะจึงเป็นผู้ เหนือโลกไงล่ะ เพราะฉะนั้น แม้ว่าท่านอยู่ทางบ้านก็ตามอยู่ที่ไหนก็ตามท่านฟังแล้ว ก็ตรึกตรองพินิจพิเคราะห์ กำหนด ดูเอง ดูว่า ทำอย่างไรตัวเอง จึงจะเข้าใจ คำว่าเข้าใจนั่นแหละใจมันอยู่ตรงไหน นี่คือสิ่งที่สำคัญว่าผู้รู้โลกจะรู้จะจะรู้อยู่ที่ตรงไหน จะเอาอะไรไปรู้ คำว่าใจเนี่ย ตรงนี้แหละคำว่าใจนี่แหละ พวกเธอทั้งหลายอย่าไป อย่าไปเข้าใจว่าจะมี แค่สติสมาธิเท่านั้นที่จะไปรู้โลก แค่สัญญาเท่านั้นเธอทั้งหลาย ถ้าเธอไม่รู้ใจ เธอใจผู้ใจนั้นน่ะผู้หลงโลกนั้นน่ะจะรู้โลกได้อย่างไร นี่คือที่มาของความหลง ของสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขอให้เธอทั้งหลายเนี่ยจงตั้งมั่น อยู่กับหมอ หมอให้ดี ถ้าเธอมีหมอ รักษาโรค รักษาผู้เป็นโรคผู้เป็นโรคก็จะ ก็จะ ปลอดภัยจากโรคก็คือไม่หลงโรคนั่นแหละ อันนี้ก็ เป็นแค่นี้เนาะ ยะถาวลิวหาปูลาปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตจินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังสิปเมวะจมินสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพเพ
ติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง